ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ สไตล์เกษตรตามใจก็ได้มาเจอกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ครับวันนี้ ก็ประเด็นหลักผมก็อยากจะมาพูดคุยนะครับ มาพูดคุย และมาให้ความคิดเห็นนะครับท่านผู้ชม การใช้สารเคมีในนาข้าวนะครับ หรือ ยาฉีด ศัตรูข้าวนะครับท่านผู้ชม หรือจะเป็นแมลงเนี้ยนะครับ ส่วนมากจะเป็นแมลงกันนะครับที่ใช้ นะครับที่ใช้กันเยอะนะครับท่านผู้ชม ที่ใช้กันเยอะ ก็ส่วนมากก็เป็นแมลงนะครับ บางท่านบางคนก็ไปใช้ จำพวก เชื้อรานะครับกำจัดเชื้อราอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ คลิปนี้ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมและลองมาฟังผมวิเคราะห์และมาฟังผมพูดดูนะครับท่านผู้ชม ว่าการใช้สารเคมีในนาข้าวเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะให้มาดูกันนะครับ ครับวันนี้ผมก็มาตัดหญ้าคะนานะครับท่านผู้ชมนี่ก็เปื้อนหน่อยนะครับนี่ ก็ให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็ตัดยังไม่เสร็จก็สายแล้วเหมือนกันนะครับนี่ โอ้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  ครับ นี่ก็คือเครื่องตัดหญ้าผมนะครับ ท่านผู้ชม ก็เก่านานนี้แล้วนะครับ ทีนี้ประเด็นหลักนะครับท่านผู้ชม อันนี้ข้าวผมนี่ก็ได้ คือว่าได้2 เดือนนะครับท่านผู้ชมได้2 เดือนแล้วนะครับ ก็ซึ่งเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ มันมี28วันนะครับ ปีนี้มันมี28วันนะครับท่านผู้ชม แล้วอันนี้ข้าวอันนี้ที่ผมให้ท่านผู้ชมดูอยู่เนี้ยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่1ที่2มีนาแล้วนะครับ มีนาคมแล้วนะครับ ก็เริ่มขึ้นต้นเดือนใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชม ก็มาให้ดูกันนะครับ แล้วในณวันนี้นะครับท่านผู้ชม ผมใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ใส่ปุ๋ยรอบแรกไปแล้ว แล้วอีกสัก 2-3 วันเนี้ยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะใส่รอบ2แล้วนะครับก็เนื่องจากผมใส่ปุ๋ย เป็น ฤดูกาลนึงเนี่ยนะครับ ผมก็ใส่แค่2 รอบนะครับท่านผู้ชมผมก็ใส่แค่2 รอบ อันนี้ก็ได้1 เดือนแล้วนะครับ แต่ว่าบังเอิญ ช่วงนี้ผมยังไม่ว่างนะครับ ติดธุรกิจที่สำคัญนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ใส่นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ฉีดอะไรสักอย่างเลยนะครับท่านผู้ชมก็ ฉีดมาตั้งแต่ยาคุมฆ่าหญ้าแค่นั้นนะครับฮอร์โมนไม่ต้องพูดถึงยังไม่ได้ฉีดอะไรสักอย่างนะครับ ก็มีใส่ปุ๋ยไปสูตร ไอ้4600กับ1620นะครับ ผมใส่ไปนี่ก็ให้ผู้ชมได้ดู ภาพรวมมันก่อนนะครับ มันก็ยังเขียวดีอยู่นะครับ มันก็ยังเขียวดีอยู่ขนาดข้าว ผมใส่ไปนี่ก็ จะ2 เดือนแล้วนะครับ ก็ประมาณ 28 วันละนะครับ ประมาณนี้ไอ้ที่เฉพาะผมใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วทีนี้ประเด็นนะครับท่านผู้ชม อันนี้ท่านผู้ชมได้รับข้อมูลมาก็ดีนะครับ ได้รับข้อมูลมาก็ดี ว่า ข้าวอายุเท่านั้น 15 วัน 17 วันต้องยาตัวนี้นะครับ เซตนี้นะครับจำเป็นต้องฉีดนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมมาให้ดูกันว่าของผมเนี่ยนะครับ ข้าวก็2 เดือนเต็มแล้วผมยังไม่ได้ฉีดอะไรสักอย่างเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วผมก็พยายามบอกนะครับท่านผู้ชมผมก็พยายามบอกกับท่านผู้ชมอยู่เรื่อยว่า ให้ใช้ด้วยความจำเป็นนะครับท่านผู้ชม ใช้ด้วยความจำเป็น เพราะทุกอย่างมันคือต้นทุนการผลิตของเราทั้งนั้นนะครับ บางคนก็ให้ข้อมูลมาบางคนก็บอกบางคนก็แนะนำนะครับท่านผู้ชม ใส่ปุ๋ยแล้วต้องรีบฉีดไม่งั้นเป็นอย่างนั้นไม่งั้นเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ผมให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับท่านผู้ชม บางครั้งเนี่ยผมบอกเลยว่า เราไม่จำเป็นต้องเชื่อทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมเราไม่จำเป็นต้องเชื่อทั้งหมด ว่าที่เราจะต้องไปทำตามเขาทั้งหมดเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ผมพยายามบอกว่า ใช้ด้วยความจำเป็น ใช้ในเมื่อที่มันเกิดโรคเกิดแมลงแล้วนะครับท่านผู้ชม มันไม่ได้วืบปั๊บเสียหายเลยนะครับแต่ขอให้เรา คอยดูแค่นั้นนะครับขอให้เราคอยดูแค่นั้น ว่ามันตรวจสอบดูว่ามันมีโรคแมลงอะไรลงมั่งไหม ลงเยอะหรือยังนะครับท่านผู้ชม แต่อันนี้ผมก็เห็นนะครับในนาเนี่ยผมก็ได้ให้ท่านผู้ชมได้ดูไปแล้วนะครับหนอนกอของผมก็ลงนะครับ แม่หนอนกอก็มีแมงกะบี้ขาวก็มีนะครับผมก็ยังไม่ได้ฉีดนะครับท่านผู้ชม แล้วมันไม่ได้เสียหายอะไรหนักหนาเลยนะครับท่านผู้ชม มันไม่ได้เสียหายอะไรหนักหนาเลย ผมเพิ่งบอกว่า ถ้าสมมติว่ากับผมนะถามผมว่ามันจำเป็นไหมนะครับกับ สารเคมีหรือยาฆ่าแมลงเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ผมบอกว่าผมก็เคยพูดอยู่แล้วนะครับถ้ามันจำเป็นก็จำเป็นนะครับ แต่ให้เราใช้ด้วยความจำเป็นให้มันเกิดก่อนนะครับท่านผู้ชม มันคือต้นทุนของเรานะครับมันคือต้นทุนของเรา อันนี้เราจะไปลงกระแสใส่แล้วต้องใส่ปุ๋ยแล้วต้องรีบฉีดไม่งั้นเป็นอย่างงู้นไม่งั้นเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผมให้ดูเป็นตัวอย่างของผมเนี่ย ผมต้องย้ำว่า2 เดือนแล้วผมยังไม่ได้ฉีดนะครับเรื่องสารเคมีนะครับ เรื่องยาฆ่าแมลงแล้วสักหยดเลยนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราไปหลงตามกระแสหรืออะไรเราไม่เกิดเนี่ยอะไรจะไปทำตามที่ท่านผู้ชมได้ข้อมูลมานะที่คนแนะนำมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ผมเคยพูดเคยย้ำอยู่บ่อยครั้งนะครับ สินค้าทางเกษตรเนี่ย เป็นสินค้าที่ฟุ่มเฟือยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ ก็อยากจะมาพูดคุยกันนะครับท่านผู้ชม ว่าการใช้สารเคมีเนี่ย ต้องให้ใช้ด้วยความจำเป็นนะครับ พึงเวลาก่อนเราค่อยใช้นะครับ มันจะช่วยลดต้นทุนของเรานะครับ ไม่มีใครนะครับ ไม่มีใครพูดเหมือนผมและช่องผมนะครับ ปุ๋ยยาปุ๋ยยาตัวนั้นตัวนี้ ต้องเอาตัวนั้นต้องเอาตัวนี้เจ๋งนะครับท่านผู้ชมต้องทำตามนี้ไม่งั้นเป็นอย่างนั้นไม่งั้นเป็นอย่างนี้นี่นะครับ ขอให้ใจหนักๆไว้นิดนึงนะครับท่านผู้ชมขอให้ใจหนักๆไว้นิดนึงนะครับ ก็เหมือนที่ผมพูดมันมีทั้งเหตุและผลนะครับ คำว่าฉีดกันไว้ก่อนเนี้ย ท่านผู้ชม โรคบางโรคแมลงเป็นบางแมลงเนี้ยมันหายได้มันสามารถหายเองได้นะครับท่านผู้ชม บางทีก็เหมือนกับเราจะเป็นไข้เป็นหวัดอย่างนั้นนะครับถ้าเราไปพักฟื้นพักผ่อนอยู่เนี่ย เราไม่ได้ทำงานหรือทำอะไรเนี่ยเราพักผ่อนเยอะๆเนี่ยมันก็หายได้โดยไม่ต้องกินยาไม่ต้องรักษาก็มีนะครับ คำว่าข้าว นะครับมันก็เป็นเหมือนกันถ้า บางทีอากาศแปรปรวนเนี่ยมันก็เหมือนคนเราจะเป็นไข้เป็นหวัดอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชม อันเนี้ยนะครับ บางทีถ้าเราเจอแล้วนิดๆหน่อยๆเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องฉีดนะครับท่านผู้ชม แล้วแมลงที่อยู่กลางนาเราเนี่ยมันมีเยอะนะครับที่มันไม่ได้ทำลายนาทำลายต้นข้าวเราเนี้ยนะครับ บางที่บางแห่งมีปลาอย่างเงี้ยนะครับผมยกตัวอย่างมีปลา ผมก็เคยพูดมามั่งละนะครับ มีปลาเนี้ย ถ้ามันมีเพี้ยนะครับท่านผู้ชม อย่างเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลเนี้ยนะครับเขาลงกลางนาเนี่ยเขาก็ช่วยไปกินตัวอ่อนกำจัดได้เป็นอย่างดีเลยนะครับท่านผู้ชมกำจัดได้เป็นอย่างดีเลย แล้วเรารักษาระบบนิเวศเขาไว้นะครับ อย่างเขียดอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าฝนครึ้มเนี่ยนาผมก็จะร้องกันแซวเลยนะครับเขาก็ช่วยกินแมลงช่วยอะไรเราได้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ ที่ผมต้องมาให้เหตุผลเพราะการใช้สารเคมีนะครับท่านผู้ชม ผมบอกว่า ให้คิดดีๆก่อนนะครับท่านผู้ชม มันคือต้นทุนนะครับมันคือต้นทุน ไม่มีใครนะครับ ไม่มีใครไม่มีช่องไหน ที่แนะนำอย่างนี้นะครับมีแต่บอกให้ใช้ต้นทุนบอกอย่างงู้นอย่างนี้แล้วยาไม่รู้ว่ากี่อย่างกี่ตัวนะครับ วางเป็นแถวเป็นตับนะครับท่านผู้ชม เซตนั้นต้องอย่างนี้เข้าอายุเท่านี้ต้องตัวนี้ บวกตัวนี้เซตนี้เลย ไม่งั้น เป็นอย่างนี้เอาไม่อยู่นะครับท่านผู้ชม ทุกอย่างเนี่ยมันระบาดเนี่ยมันต้องมีข้อมูลมาก่อนนะครับ ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บมันเป็นเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นแค่แปลงนาเราเลยนะครับ แปลงอื่นๆ คนอื่นเขาก็ทำนาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมถึง อยากจะมาแนะนำและอยากจะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ การใช้สารเคมีนะครับ แล้วเราจะลดต้นทุนได้นะครับ สารเคมีเนี่ยนะครับ อีกอย่างเราฉีดไปเนี่ยนะครับร่วงลงน้ำ ไปบางทีละลายอยู่ในน้ำก็ดีนะครับ ให้ท่านผู้ชมคิดย้อนหลังไปดูว่า สมัย 40-50 ปีก่อนเนี่ยนะครับ การใส่ปุ๋ยเนี่ยพ่อแม่เราทำเนี่ย เขาจะไม่ได้ใส่เยอะขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วปัจจุบันเนี่ยใส่เยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้นนะครับ นี่คือการใช้สารเคมี การพิษทำให้ดินเป็นกรดเป็นด่างดินเปรี้ยวนะครับ ท่านผู้ชม อันนี้ก็อยากจะมาแนะนำกันนะครับ การใช้สารเคมีต้องคิดให้ดี ให้เกิดโรคเกิดแมลงแล้วค่อยมาใช้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ